สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ EP ที่ 84 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันเป็นพระสมเด็จนะคะ พร้อมกรอบนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ แบ่งปันองค์ละ 350 บาทค่ะ ถ้าสนใจก็คือโทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์ได้เลยค่ะ มีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดก่อนได้ก่อนปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ 350 บาทพร้อมกรอบค่ะ มาเริ่มที่หมายเลข1เลยนะคะ หมายเลข1นะคะ เนื้อเป็นสมเด็จเนื้อฟักทองนะคะ เนื้อออกอมน้ำตาลนะคะ เหลืองๆอมน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เนื้อมันๆวาวๆนะคะ เม็ดมวลสารชัดๆจัดๆนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข2หมายเลข2นะคะ หมายเลข2ก็จะเป็นสมเด็จเนื้อฟักทองนะคะ นี่นะคะ มวลสารชัดๆจัดๆนะคะ เม็ดขาวนะคะ เม็ดขาวเม็ดดำนะคะ เม็ดเขียว ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข3 3นะคะ นี่นะคะ เนื้อมันๆเลยนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข4นะคะ หมายเลข4ค่ะ มวลสารชัดๆจัดๆนะคะ เม็ดขาวเม็ดเขียว เม็ดดำนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ แก่งๆเก่าๆนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลข5หมายเลข5นะคะ จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ มวลสารชัดๆจัดๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข6นะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6ก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูป หน้านะคะ ตาหูจมูกปากชัดนะคะ เป็นสมเด็จปกโพค่ะ เนื้อแห้งๆ แก่งๆ เก่าๆนะคะ หมายเลข6นะคะ ไปนะคะเป็น หมายเลข7นะคะ หมายเลข7ค่ะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ 350 บาทนะคะ มีโอนมีปลายทาง ข้างหลังก็จะเป็นโตพรหมรังสีค่ะ ไปนะคะเป็นหมายเลข8หมายเลข8นะคะ สวยๆทุกองค์เลยนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข9หมายเลข9นะคะ นี่นะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ปิดตามหมายเลขโทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ แอดไลน์นะคะ ตามเบอร์ได้เลยค่ะ มีปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข10หมายเลข10นะคะ จะเป็น เนื้อแตกลายงานะคะ นี่นะคะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข11นะคะ หมายเลข11นะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข12 12นะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข 13 นะคะ หมายเลข 13 นะคะ พิมพ์ทรงสวยๆเลยนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆแก่งๆนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข 14 นะคะ 14 ค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะมีลงรักปิดทองนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลข 15 นะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ มวลสารชัดๆจัดๆค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้ายนะคะ เป็นหมายเลข 16 นะคะ วันนี้มี 16 องค์นะคะ หมายเลข 16 ค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูป รอยกดนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ มี 16 องค์นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดๆไปนะคะ 350 บาททุกองค์นะคะ มีโอนมีปลายทางค่ะ ขอบคุณค่ะ